สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องของผมนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีมังกร แต่ตรงนี้จะเป็นคลิปประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ทีนี้ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมก็ขอเข้าเรื่องในหมวดคำพยากรณ์เลยนะครับ ดวงชะตาของลัคนาราศีมังกรนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกจะมีดาวป่าพระเคราะห์พระเกตมานุตยู แล้วก็พระเสาร์จะทำมุมเบียนลัคนาราศีมังกร จึงส่งผลทำให้ความเครียดความเหน็ดเหนื่อยของลัคนาราศีมังกรนั้นยังมีครับ ชีวิตยังดูเหน็ดเหนื่อยบางทีดูเหมือนขาดความสุขไปครับ ดวงชะตายังมีอาทิตย์อังคารเป็นดาวคู่ศัตรู โคจรเข้าสู่ภพสุภะนะครับ จึงส่งผลทำให้ช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น เข้าหาผู้ใหญ่ก็ต้องระวัง หลายท่านขัดแย้งกับผู้ใหญ่ได้ต้องระวังผู้ใหญ่เจ็บป่วยและให้โทษได้ครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ เกตมฤตยูอังคารเสาร์อาทิตย์จะเบียนลัคนาราศีมังกรครบทั้งสี่มุมเลยนะครับ ในระยะนี้ดวงชะตาของลัคนาราศีมังกรในช่วงครึ่งเดือนหลัง มักจะเจอเรื่องความเหน็ดเหนื่อยความเครียดที่มากเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ บางท่านก็มักจะมีศัตรูรอบด้าน ก็ต้องระวังสุขภาพ ผ่าตัดอุบัติเหตุหรือคดีความ บางทีต้องระวังไว้ก่อนครับดวงชะตาในด้านดีนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังยังมีดาวสุภเคราะห์พุธอาทิตย์ศุกร์โคจรพาดผ่านภพที่เรียกว่าสุภกรรมลาภะในดวงชะตานะครับ ก็เรียกได้ว่าช่วงครึ่งเดือนหลังดำเนินการอะไรก็ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ความก้าวหน้าความโชคดีทางด้านการงานหรือดำเนินการอะไรสักอย่างยังพอมีครับสำหรับลัคนาราศีมังกรนะครับ วาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองของลัคนาราศีมังกรนั้น ในช่วงครึ่งเดือนแรกก็จะมีดาวมฤตยูนะครับได้ถูกดาวพระเกตดาวพระเสาร์นะครับทำมุมเบียนใส่และดาวสุภเคราะห์ทั้งหลายทั้งปวง มักจะทำมุมหลบกับดาวมฤตยูนะครับ จึงส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกการเงินมักไม่ดี มีแต่เรื่องเสียเงินเสียทอง จะหาเงินแต่ละทีมักค่อนข้างลำบาก ยิ่งช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ ต้องระวังดาวบาปเคราะห์ เกตเสาร์อาทิตย์อังคารจะเล็งดาวมฤตยูนะครับ เรียกได้ว่าทำมุมเบียนนะครับ จึงส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ท่านมักจะมีภาระรายจ่ายทางด้านการเงินค่อนข้างเยอะมากขึ้นไปอีกแนะนำว่าลัคนาราศีมังกรนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลัง ท่านจะต้องบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้ดีๆครับ วาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการงานของลัคนาราศีมังกรนั้น ในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวพระศุกร์เป็นดาวกรรมะการงานจะจรเข้าสู่ภพลาภะและมีพฤหัสบดีโยกหน้า ก็เรียกได้ว่าช่วงครึ่งเดือนแรกการงานยังดำเนินต่อไปได้ ความโชคดีทางด้านการงานถือว่ายังพอมี หากท่านจะดำเนินการอะไรก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จการงานยังพอขยับขยายไปได้ครับ แต่ก็จะมีดาวพระราหูบาปพระเคราะห์จรเล็งดาวพระศุกร์นะครับ ซึ่งเป็นดาวการงานก็ต้องระวังมีศัตรูเกิดขึ้น มีภาระให้ต้องเหน็ดเหนื่อย หรือเจอเรื่องที่ต้องวิ่งเต้นเข้ามา และดาวอาทิตย์อังคารคู่ศัตรูโคจรเข้าสู่ภพสุภะหมายถึงผู้ใหญ่ หากลัคนาราศีมังกรนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเข้าหาผู้ใหญ่ก็ต้องพึงระวัง เพราะบางทีผู้ใหญ่ก็ให้โทษในดวงชะตาได้ครับดำเนินการอะไรเรื่องต่างประเทศก็มักจะมีอุปสรรคหน่อย โดยรวมแล้วนะครับ แม้ว่าท่านจะพบปัญหาอะไรก็ตามแต่ลัคนาราศีมังกรก็ยังพอที่จะผ่านพ้นไปได้ครับ พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ ดาวอาทิตย์อังคารจะจรเข้าสู่ภพกรรมะการงานโดยตรงเลยนะครับ เรียกได้ว่าบาปประเคราะห์เบียนลัคนาราศีมังกรทั้งสี่มุมนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังระยะนี้มักจะมีปัญหารอบด้านเข้ามา หลายท่านก็มักจะเจอจุดเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานนำเดินการอะไรนะครับ ก็ยังดีที่ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยและต้องขยันพอสมควรครับ ในด้านดียังมีดาวสุภเคราะห์พุธอาทิตย์ศุกร์พาดผ่านภพการงานจึงส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น บางท่านอาจจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆครับ แต่ก็มีอุปสรรคระหว่างทางพอสมควรเลยครับ ในด้านความรักของลัคนาราศีมังกรครับสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วพระเกศโคจรเข้าสู่ภพคู่ครองโดยมากความรักมักไม่ราบรื่น มักวุ่นวายใจเรื่องคู่ครอง มักทะเลาะกันบ่อยขัดแย้งกันบ่อยบางทีความคิดเห็นไม่ตรงกันครับ หรือบางทีญาติพี่น้องเรื่องทรัพย์สินนำความวุ่นวายมาให้ทำให้ท่านต้องทะเลาะกันก็เป็นไปได้ครับ ยิ่งช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วท่านจะต้องระวังไว้ให้มากครับ สำหรับท่านนะครับลัคนาราศีมังกรที่เป็นโสดหรือยังไม่มีคู่ครองนั้นนะครับ ในระยะนี้หากรักใครชอบใครสักคนหนึ่งโชคทางด้านความรักมักไม่ค่อยดี มักมีคู่แข่ง มักมีอุปสรรคทางความรักค่อนข้างเยอะ แนะนำว่าในระยะนี้นะครับเป็นช่วงที่ลัคนาราศีมังกรควรจะอยู่นิ่งๆเป็นดีที่สุดครับ สำหรับดวงชะตาของลัคนาราศีมังกรนั้นก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ